นี่โยธินเพชร
ซ้อมอยู่ที่ค่ายเอเวกรุ๊ป
นะครับเป็นการชิงแชมป์
ครับ
วันนี้กี่ปอนด์
ก็พอดีครับ
เมื่อเช้ามาสอบนี่เป๊ะเลยเหรอโอ้โหวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ครับ 124.5
แล้วต่อให้เขา
ฝากไว้ครับ
2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์ซ้อมมากี่วันรอบนี้
นี่
ก็หย
องค์การสมัครมวยขอุงนครปฐมก็ติดต่อมา
ด ตั้งแต่ต่อยเสร็จก็หยุดอาทิตย์เดียวครับ
ไปดู
วันนี้ล่าแชมป์เส้นที่อะไร
บรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง
เส้นที่ 6ครับ
เส้นที่6นะฮะล่าสุดที่ได้แชมป์ที่นี่ไป
ครับ
ใช่ไหมปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
29ครับ
สูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเราวันนี้
ก็60ครับ
รอบนี้ต้องคุมไปเนี่ยประมาณนี้ กี่โลได้
ก็ไม่ได้คุมครับก็ปกติก็
สบายๆ
สบายๆอุดรธานีครับ
ใช่ไหมเป็นคนจังหวัดไหน ส่งผลงาน2ไฟล์ล่าสุดเป็นไงชกกับใครไปบ้างอะ
ก็มีชนะดาวเอกแล้วก็ชนะชลาครับ
ร้อยเท่าไหร่บ้างวันนั้น
ก็124ครับ
ช่วยฝากเป็นกำลังใจเชียร์โยธินด้วยครับวันนี้ครับ
124 วันนี้เจอสมิงดำก็มีอะไรที่มันเราต้อง
วันนี้สมิงดำ
กังวลไหมหรือว่า
พบกับเจ้าโยธินครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ
เขามีหลายลูกครับ
เขาลูกแข็งแรงคู่อะไรมันก็
ก็มีแข็งแรงมีเข่ามีศอกทุกอย่างครับ
วันนี้โยธินก็งัดอะไรไปสู้เขา
ก็มีเข่าของเราเนี่ยแหละครับ
ทีเด็ดเลยนะ
ครับ
ฝากแฟนคลับติดตามหน่อยวันนี้ครับ
ก็ฝากพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ FC ทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะล่าแชมป์อีกเส้นครับ
โอเคขอบคุณมากครับโยธินสวัสดีครับใช่
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับสมิงดำชอธนบุญครับ
แหมตั้งแต่ไปอยู่พีเคทำไมมันแน่นขนาดนี้วะเนี่ยร่างกายรอบนี้เจอใครเอ่ย
เจอโยธินครับผม
ได้เจอกันสักทีนะ
ครับผม
วันนี้เขาต่อน้ำหนักให้เท่าไหร่
2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์เมื่อเช้าเรามาสอบเป็นไง
ผ่านครับผ่าน
พอดีเลยนะ
ครับผม
ซ้อมอยู่พีเค
พีเคครับ
กี่วันรอบนี้เห็นว่า
อ๋อเดือนหนึ่งได้ครับ
ซ้อมหนักมากคู่ปั้มคู่ซ้อมไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับ
ยอดมวยทั้งนั้นเลย
ครับผม
มีใครมั่งมีประจันใจมี
ใช่ครับก็มีหลายๆคนช่วยปั้มครับ
หลายๆคนนะวันนี้
ครับ
โยธินก็มีอะไรน่ากลัวบ้างวันนี้อ่ะ
แกก็มี ลูกล็อกลูกเข่าครับผม
เราก็แก้มา
ครับผม
แล้วเราคิดว่าเราเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย
ก็ทุกลูกครับต้องดูบนเวทีครับ
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
23ครับผม
สูง
สูง 174
แล้วน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
62ครับ
เรามวยสไตล์
มวยบู๊ดุดันครับ
เดินไปชนประมาณนี้นะฮะอ้าวสดผลงานล่าสุด2ไฟเป็นไงบ้างผลงานเรา
ครับผม ครับก็ชนะ เพชรเมืองศรีชนะรณชัยครับ
เราใช้ที่ช่อง7สีใช่ไหมอ้าวเป็นคนจังหวัด
ครับผม หนองบัวลำพูครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเลยวันนี้ครับ
ครับฝากแฟนครับชาวหนองบัวลำพูนะครับนี่สมิงดำสู่เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับเรียบร้อย